สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้วิกับสามีเพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยแตงโมหวานฉ่ำนะคะ เพราะว่ากินข้าวเย็นเสร็จก็ต้องต่อด้วยของหวานค่ะ วันนี้วิก็จะมาเล่าประสบการณ์ต่อจากเมื่อวานที่เล่าค้างไว้นะคะ ก็มีมาดามหลายๆท่านนะคะ ในโลกออนไลน์มาแชร์ประสบการณ์ว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตลำบากอย่างโน้นอย่างนี้กินอดกินอยากต้องกินไข่ต้มไข่ทอดเกือบทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆที่จะเดินทางสายฝอนะคะ ต้องฟังหูไว้หูนะคะ เพราะว่าสำหรับวิแล้วมันตรงกันข้ามเลยค่ะ ชีวิตวิดีขึ้น 200% เลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ชีวิตแบบอยู่สบายค่ะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ว่าวิกับสามีเพิ่งย้ายมาจากเมืองไทย ก็คือว่ามาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะคะ แต่ชีวิตไม่ได้ลำบากนะคะ เพื่อนๆในต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดใครขยันไม่อดตายแน่นอนค่ะ วิรับรอง 100% เลยค่ะ ตอนที่วิมาถึงอเมริกาใหม่ๆนะคะ วิก็จะอยู่บ้านส่วนคุณสามีก็ออกไปทำงานนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ อยากกินอะไรอยากได้อะไรก็บอกคุณสามีเขาจะพาไปซื้อนะคะ อยู่อเมริกาได้ประมาณ1เดือนนะคะ วิก็ไปโรงเรียนภาษาเพิ่มนะคะ แต่เรียนได้แค่2อาทิตย์แค่นั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวิอยากจะหางานทำมากๆเลยค่ะตอนนั้น และที่สำคัญนะคะ เพราะว่าคุณสามีเขาสอนภาษาอังกฤษให้วิด้วยวันละ2ชั่วโมงนะคะ หลังเลิกงานวิก็เรียนรู้จากคุณสามีค่ะ วิมาอยู่อเมริกาได้ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ วิก็หางานได้ค่ะ งานแรกก็เป็นงานโรงงานเล็กๆนะคะ แต่รายได้ก็เมื่อ10กว่าปีที่แล้ววิได้ชั่วโมงละ12เหรียญค่ะ บวก OT อีกต่างหากนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำ OT เนี่ยเราจะได้ประมาณไม่แน่ใจตอนนั้น17หรือ18เหรียญเนี่ยนะคะ OT เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆทำงานสนุกเลย วิจำได้แม่นเลยค่ะ วันที่ไปสัมภาษณ์งานนะคะ มีทั้งหมด10คนค่ะ ไปสัมภาษณ์งานเขารับแค่1คน ผู้โชคดีคนนั้นก็คือวิเองค่ะเพื่อนๆ วิทำงานอยู่ในบริษัทนั้น9เดือนเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆ กว่าจะได้บรรจุงานค่ะ เป็นพนักงานประจำ พอได้บรรจุเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็จะมีสวัสดิการต่างๆให้นะคะ บวกโบนัสค่ะ บริษัทนี้จ่ายโบนัสดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปีหนึ่งจ่ายโบนัส 4-5 ครั้งนะคะ เพื่อนๆ เยอะมากๆเลยค่ะ วิถึงได้บอกนะคะว่าอยู่ต่างประเทศถ้าเกิดขยันไม่อดตายแน่นอนค่ะ รู้จักเก็บกำนะคะ มีเงินเก็บค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เงินหาง่ายมากๆเลยค่ะ หาง่ายกว่าบ้านเราเยอะเลยนะคะ หลังจากที่วิกับสามีช่วยกันทำงานนะคะ ภายใน6เดือนค่ะ เราสองคนก็สามารถซื้อบ้านหลังแรกของเราได้นะคะ อุปสรรคอย่างเดียวสำหรับวิในอเมริกานะคะ ก็คือว่าการทำใบขับขี่ค่ะเพื่อนๆยากมากๆเลย เพราะว่าวิไม่มีประสบการณ์ในการขับรถที่เมืองไทยนะคะ ก็คือว่า ต้องมาหัดขับรถใหม่ค่ะ วิใช้เวลา2ปีเต็มค่ะ เพื่อนๆถึงจะได้ใบขับขี่นะคะ ในช่วงเวลา2ปีนี้คุณสามีก็จะมารับไปส่งนะคะ ที่ทำงานรับส่งที่ทำงานตลอดเลยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับวิทำงานเก็บเงินส่งเงินให้ที่บ้าน แล้วก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่มีโอกาสได้เดินทางมาต่างประเทศนะคะ วิขอบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวความลำบากค่ะเพื่อนๆ เรื่องอากาศหนาวก็เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ เพราะว่ารัฐที่วิอยู่รัฐวอชิงตันนะคะ หน้าหนาวอากาศหนาวมากค่ะ ติดลบ 10-20 องศาเลยค่ะ ฝนตกตลอดปีนะคะ วิยังอยู่ได้เลยไม่เห็นมีอุปสรรคเลย ถ้าหนาวเราก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ที่อุ่นๆแค่นั้นเอง ในบ้านเขาก็มีเตาผิงอะไรให้ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ไปอยู่โซนยุโรปได้เรียนรู้ภาษาที่ 3 ก็อาจจะ ยุ่งยากกว่าอเมริกานิดนึงนะคะ เพราะว่าปี 2 ปีแรกนี่ต้องพึ่งพาคุณสามี 100% เลยค่ะ ถ้าเกิดใครได้สามีดีนะคะ ช่วย support ในทุกๆเรื่องในระยะ 1-2 ปีนี่ชีวิตก็จะไม่ลำบากนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนได้สามีไม่ดีนะคะ มันก็ชีวิตก็จะลำบากนิดนึงนะคะ อย่างเห็นที่ออกมาบ่นๆกันเนี่ยค่ะ